รองประธานเราขึ้นไปรับนะครับ เป็นรางวัลการันตีครับ มีกรรมการถึง เจ็ดสิบ กว่าประเทศทั่วโลกครับ มาการันตีคุณภาพของรางวัลตัวนี้ครับ มากไปกว่านั้นครับ เรามี บี ลิเวอร์ไนน์ ครับ เราคว้ารางวัลเหรียญเงินครับ ระดับโลกถึง สาม ปีซ้อนเช่นกัน เวจจี้เอ็กครับ เวจจี้เอ็กก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเชื้อจุลินทรีย์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราก็คว้ารางวัล Nominee Award ครับ ในปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นรางวัลใหม่ในงานนะครับ เป็นรางวัลที่รวบรวมเหรียญเงินและเหรียญทองแดงเข้าด้วยกันครับ เขาเรียกว่า Nominee Award แห่งปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่นั้นนะ เวจจี้เอ็กยังคว้ารางวัลจากงาน Prix International Award ครับ จากประเทศฝรั่งเศสด้วย ในปีที่ผ่านมาครับ ในไม่ไม่ปีที่ผ่านมาครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับ ผมได้นำสินค้าตัวหนึ่งครับ กาแฟดรเสกสรรเนี่ย ไปประกวดในงาน ไอ ที อี Expo ประเทศอังกฤษ